จากพนักงานมนุษย์เงินเดือนรวยเป็นเศรษฐีจากออนไลน์ได้ยังไง คลิปนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟัง หลายคนมาปรึกษาโค้ชบีนะ และลูกศิษย์โค้ชบีก็หลายคนด้วยที่เริ่มต้นจากการเป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนธรรมดาปกติเงินเดือนหมื่นกว่าบาท สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยแหละครับแต่ตอนหลังเนี่ยมาขายออนไลน์นะครับผมแล้วก็ได้รายได้เนี่ยมากกว่าเงินเดือนประจำเนี่ยหลายเท่า แล้วก็หลายคนก็ออกจากงานประจำแล้วก็ไปทำอาชีพขายออนไลน์เต็มตัวเลยเขามี step ยังไง วันนี้โค้ชบีจะมาถอดให้ฟัง step แรกนะครับผมเขาต้องศึกษาหาความรู้ก่อนก็คือการมาเรียนกับโค้ชบีนี่แหละแล้วโค้ชบีก็จะสอนในคอร์สนะครับว่าคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยถ้าอยากลืมตาอ้าปากได้โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนเยอะหรือไม่มีทุนเนี่ยอย่างแรกเลยนะคุณต้องรู้จักหาของมาขายแบบจับเสือมือเปล่าไปที่เว็บจีนนะครับหนึ่งหกแปดแปด ทีมอเถาเป่าไปดูดคลิปมาเลยครับก๊อปรูปเขามาเลยครับแล้วเอามาดัดแปลงมาเป็นคอนเทนต์ของตัวเองเอามาใส่เสียงเพลงเพราะๆเอามาใส่ฟอนต์ไทยทับฟอนต์จีนนะครับเอามาพากย์เสียงตัวเองนะครับผมแล้วก็เอามา test โดยการยิง ad ขายครับหรือคุณจะเอาไป test โดยการโพสต์ลง TikTok ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดคุณโพสต์ลง Facebook ก็อาจจะต้องมีการยิง ad test ขายนิดนึงแต่ถ้าเกิดคุณโพสต์ขายใน TikTok คุณอาจจะไม่ต้องพึ่งพาในการยิง ad มากเท่าไหร่กรณีนี้โค้ชบีขอยกตัวอย่างยิง ad test ใน Facebook ก็แล้วกันนะครับคุณไม่จำเป็นต้องมีสินค้าเลยคุณแค่เอาคอนเทนต์เข้ามาดัดแปลงคอนเทนต์ของตัวเองแล้วก็เอามา test ยิง ad ขายครับแค่ สองสาม วันคุณจะรู้เรื่องแล้วครับว่ายิง ad ตัวนั้นน่ะมันติดหรือมันไม่ติดถ้ามันติดคุณจะมีสัญญาณดีเกิดขึ้นครับคือคนจะทักเข้ามารัวๆครับทุกๆสองนาทีห้านาทีจะมีแต่คนทักเข้ามาว่าสนใจสนใจสนใจคุณจะรู้เองโดยสัญชาตญาณคุณเลยครับว่า ad ตัวนั้นติดแล้วคุณก็ไปซื้อสินค้าอย่างเดียวกันนั่นแหละครับจาก Shopee Lazada ครับสั่งมาครับแล้วคุณก็เก็บตังค์ปลายทางเพราะว่าการเก็บปลายทางนั้นเนี่ยมันเป็น key สำคัญที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อง่ายขึ้นและที่สำคัญคือเขาไม่ได้จ่ายตังค์ให้คุณเพราะฉะนั้นคุณส่งของช้าหน่อยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณแล้วพอคุณได้ออเดอร์มาแล้วมีคนทักมาเร็วๆคุณก็สั่งเลยครับ Shopee Lazada ทักไปหาร้านค้าพวกนี้เลยครับว่าคุณมีออเดอร์เยอะอ่ะคุณมีเก็บออเดอร์ไว้ในมือคุณมีร้อยออเดอร์ต่อรองราคาให้เสร็จสรรพเลยครับแล้วหลังจากนั้นครับคุณก็สั่งจาก Shopee Lazada แล้วก็เอามาส่งให้กับลูกค้าที่คุณยิง ad test ขายได้ครับเห็นไหมครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีสินค้าในมือคุณ test ตลาดติดแล้วยิง ad ติดแล้วคุณจึงจะสั่งมาขายที่หลังนี่นะครับคือ step แรกเลยนะครับที่ใช้สำหรับคนที่ไม่มีตังลงทุนแล้วหลังจากนั้นครับถ้าเกิดคุณ ad ติดต่อเนื่องคุณสามารถสต็อกได้แล้วครับเพราะต่อให้คุณสต็อกคุณก็ขายได้แน่ๆครับเพราะ ad คุณติดแล้วอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมติบางคนเก็บตังค์ปลายทางแล้วไม่รับสินค้าจะทำยังไงครับคุณก็ไม่ต้องแคร์เลยครับเพราะว่า ad คุณติดแล้วคนนี้ไม่รับยังไงคุณก็มีลูกค้าใหม่เข้ามาเติมคุณตลอดครับหรืออย่างบางคนนะครับผมพอเขา ad ติดแล้วเนี่ยเขาไม่สั่งจาก Shopee Lazada ครับเขาไปสั่งจากจีนเลยครับกำไรคุณก็จะมากขึ้นอีกครับผมเขาเรียกว่ากึ่ง pre-order ครับคือหมายความว่าคนล็อตแรกเท่านั้นคนแค่เจ็ดวันแรกเท่านั้นครับที่จะต้องรอของนิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรครับเราใช้เก็บปลายทางคนรอได้ครับแต่คนล็อตต่อไปครับหลังจากเจ็ดวันไปแล้วครับคุณจะมีของพร้อมส่งทันทีครับเพราะคุณสามารถสั่งมาสต็อกได้เลยต่อให้ลูกค้า ไม่รับของคุณ คุณก็มีลูกค้าใหม่มาเติมตลอด เพราะเรา test ad แล้วว่า ad เราติด และพอคุณมีของพร้อมส่ง คุณก็จะยิ่งขายง่ายขึ้น และแน่นอนครับ คุณสามารถไม่เก็บตังค์ปลายทางแล้วก็ได้ เพราะคุณมีของพร้อมส่งแล้ว แต่โค้ชบีก็ยังแนะนำเอาไว้นะครับว่ายังไงแล้วเก็บตังค์ปลายทางก็เป็นตัวช่วยในการทำให้เราขายของง่ายขึ้นจากสถิติประเทศไทยเลยนะครับผมคนที่จะไม่รับของเก็บตังค์ปลายทางมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับหนึ่งร้อยคนมี ห้า คนครับที่จะไม่รับของคุณก็บวกกำไรเผื่อเสียในส่วนนี้ไปได้นิดหน่อยก็ดี และอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมขนส่งเนี่ยเขาจะมีการจ่ายค่าประกันของตีกลับ ถ้าเกิดคุณกลัวที่จะเสียค่าตีกลับ คุณสามารถซื้อประกันเพื่อที่จะประกันการของตีกลับสำหรับคุณได้ครับเวลาของส่งกลับมาหาคุณคุณจะไม่เสียค่าส่งในส่วนนี้นะครับผมนี่ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งหลังจากนั้นครับพอคุณเริ่มสั่งจากจีนได้เองคุณเริ่มมีออเดอร์คุณก็หาสินค้าตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่มา test เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้แหละครับอาณาจักรออนไลน์ของคุณจะค่อยๆขยายจากสินค้าตัวเดียวเป็นสินค้าสองตัวสามตัวสี่ตัวเมื่อนั้นแหละครับคุณก็สามารถที่จะออกจากพนักงานประจำมนุษย์เงินเดือนกลายไปเป็นขายออนไลน์เต็มตัวโค้ชบีจะบอกเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าลูกศิษย์โค้ชบีนะครับเจอแค่สินค้าติดตัวแรกตัวเดียวเท่านั้นแหละครับภายในระยะเวลา สิบถึงยี่สิบ วันนี่แหละครับผมรายได้ ยี่สิบ วันแรกก็มากกว่าเงินเดือนพนักงานประจำทั้งเดือนแล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าคุณใช้สูตรนี้ไม่ต้องลงทุนมีโอกาสขยับขยายเติบโตออกจากพนักงานประจำได้แน่นอนครับลองเอาไปปรับใช้ดูแต่ถ้าเกิดสมมติคุณอยากรู้วิธีที่เมื่อกี้โค้ชบีพูดรวมๆคร่าวๆไปทั้งหมดเนี่ยแบบละเอียดทุกขั้นตอนสั่งจากจีนทำยังไง test ad ทำยังไงวิธีตอบลูกค้าทำยังไงทักมาเรียนกับโค้ชบีเลยโค้ชบีมีสอนครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์